ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Bewkung นะวันนี้จะมาเล่น ปืนกลเบาคิดตัวผม อยู่ในเซิร์ฟเดิมกันเลยนะพอยแบงค์เซิร์ฟเดิมเลยเซิร์ฟเดิมผมเล่นนี่แหละ แต่กลับมาทำคลิปแล้วคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นแบบสุดความสามารถของเราไม่ได้มานานแล้วด้วย ผมใส่ฉายาลั่นนะลั่นสี่นะฉายาคิด ฉายากลเบาครับผม ห้ามยิงค้างนะมันจะสายปืนพวกนี้ ไม่มีปืนสั้นมีนี่หว่า โอ้ยปืนดีทั้งนั้นเลย เราใช้คิดดีกว่าคลิปนี้ผมจะใช้คิด ไรเฟิลจุดโจมผมใช้ไปแล้วคลิปที่แล้ว เอาละ ที่ง่ายๆครับผม โอ้ยเลือดลดเลยโดนแก๊สดิ ไม่โดนไม่ยิงไม่ได้เลยสักตัว ผมโคตรเซ็งอ่ะ เดี๋ยวปรับคีย์บอร์ดแป๊บเหี้ยเป็น พัดลมด้วยโอ้ยเสียงพัดลมว่าไม่ต้องตกใจ ไม่ได้ซื้อมีดมาเนาะไม่ได้ซื้อมีดพวกมีดมา เป็นสิ่งที่ผมเล่นแล้วมันเล่นยากมาก มีดนะผมลืมมีด เลยได้ใช้มีดธรรมดาไปก่อนคลิปนี้ part นี้ได้ใช้มีดเนี่ย โอ้โห headshot ไปเดโหระยะนี้ ระยะนี้ก็พอได้ สับไวพวกอาวุธเนี่ยเหลือแค่สิบกว่าวันละ จะต่ออายุก็ต้องเปลี่ยน ไอ ดี ใหม่ สมัครใหม่ เดี๋ยวปั้นยศมันยศเลื่อนไวมาก เดี๋ยวทำใหม่ยศอะไม่ต้องกลัว เห็นไหมครับฉายาลั่นก็ประมาณนี้เลย ถ้ายิงย้ำๆมันจะโดนอยู่ที่ความแม่นของเรา นะครับผมปืนธรรมดายิงเนี่ยไม่ทำสีหรอกปืนธรรมดาเนี่ย โดนสไนป์ยิงเห็นไหม มีแต่ยศสูงๆทั้งนั้นเซิร์ฟเนี้ยคนเล่นตีสามเองตีสามยังมีคนเล่นอยู่นะ ตีสามยังมีคนเล่นอยู่ ยังมีคนเล่นอยู่นะครับผม อุ๊ยโอ้ มันคิดคิดเก็บเสียงยิงนะ ระเบิดควันเขียวมองไม่เห็นเลยเข้าไปมองยากมาก มันเป็นระเบิดควันมั้ง ระเบิดติดคิดอะระเบิดแก๊สอะ ประมาณนี้นะ เมื่อเขาอยู่ข้างล่างกันเราอยู่ข้างบน โอ้นั่นนั่น นั่นไง ทิ้งปืนขอปืนหน่อย ขอปืนเขาก่อนอยากได้ปืนมันมากเลยปืนเนี้ย เก็บเสียง น่าจะใช้งานได้ดีกว่าอันนู้นอีก ตัวดั้งเดิม อยากอยากได้มากดูดิ ยิงเอฟเฟกต์สวยมาก เดี๋ยวดู ถ้ายิงติดกล้องปุ๊บมันยิง เห็นไหมมีเครื่องประดับติดอยู่นะถ้ามันสังเกตก็ไม่รู้หรอก มันคืออะไรช่วยคอมเมนต์ด้วยนะเครื่องประดับอันนี้ ผมก็ไม่รู้จักหรอก ก็ไม่รู้จักหรอกเครื่องประดับ ที่มันติดตรงปืนอ่ะ คลิปนี้มาเล่นคิดมาเล่นเพื่อคิดดีกว่ามาเล่นคิดกันดีกว่า คิดธรรมดาเลยดั้งเดิมเลยตัวเดิมๆเลย ย้อนยุคหน่อย ย้อนวัยหน่อย โอ้คิดคิดอะไรเนี่ยสวยว่ะ ปืนเท่ดีนะเนี่ย ปืนแยกคู่วะเนี่ย แต่ก่อนมันไม่มีอ่ะ เสียงแล้วมันเป็นงั้นวะน่ะ โอ้เสียงมัน มันเป็นคิดนี่หว่าเนาะ คิดเก็บเสียง มีเอฟเฟกต์พิเศษ นี่ของผมมีของธรรมดายิงตายได้เหมือนกันเด้อ ไม่ได้ยากเลยนะ โดนระเบิดตัวหนึ่งครับ เล่นสุดความสามารถแล้วผมดูผมเล่นเนี่ยฝีมือก็ประมาณนี้เลย Headshot that you know อ่ะเข้าใจปะ Headshot that you know อ่ะ เจอคิกวิกเตอร์หน่อยคิดซุปเปอร์วี โอ้ยกระสุนหมดวะ ง่ายไปไหมอ่ะ ไปกระสุนมันมีน้อยที่เล่นเนี่ยกระสุนน้อยมาก เติมเพิ่มเลือดก่อน ไม่ได้ใช้มาโครอะไรใดๆนะถ้าเล่นอย่างเงี้ยเป็นธรรมดาเลยเมาส์เดิม เมาส์เดิมเลยเนี่ย ดั้งเดิมเล่นคีย์บอร์ดก็เหมือนเดิมสวิตช์ยางนะ ไม่ใช่สวิตช์ พวก ทีมวินโดว์สวิตช์พวกสวิตช์สบูสวิตช์อะไรพวกนี้ผมไม่มีถึงขนาดนั้น ใช้คีย์บอร์ดธรรมดา keycap ธรรมดา keycap ยาง ปุ่มยางผม ดู ก็โยกแค่นั้นมันก็ยิงโดนแล้วเนี่ยถ้าเราหลบดีๆ ประมาณนี้เลยเนี่ย ไม่โดนเลย อุ้ยโอ้ระเบิดระเบิด โหยาบัก ยามันทะลุไปนู่นเลย คิด โอ้ยนี่มันยิงเลยนี่ว่ะ เท่ากันเลยนี่ว่ะคะแนนเท่ากันเป๊ะเลยสงสัยจะเสมอมั้งรอบเนี้ยผมเล่นดีๆมันก็น่าจะเสมอแหละ มงติดกล้องครับมงติดกล้อง มีมงด้วย ไม่โดนเอ้ยระเบิดโอ้โดนผมว่ะ โอ้ระเบิดสองลูก จะเยอะไปไหนเนี่ย เชอะมันเยอะจริง เอ้ยได้คิดมันมาแล้วเว้ย ได้คิดมันมาแล้วได้คิดได้คิด หัวซักโขบมันมันเปลี่ยนไปนี่ว่ะ ดูมันนิ่งมากถ้ายิงย้ำๆมันนิ่งนิ่งจริง นิ่งกิ๊บเลยปืนเนี่ย เดี๋ยวโดนแอสซิเดีย โดนหยอกกันละ ปืนนั่งสวยมากเลย สีมันสวยมากเลยปืนเนี้ยผมชอบมากแบบเนี้ย แต่มันยิงยากหน่อย ยิงยากหน่อยนะ แอบก่อน ปืนบอมนี่หว่าเนาะ ก็ว่าอยู่ทำไมระเบิดมันอย่างนั้น มันมันกระตุกกระตากเกินระเบิดหาอะไรก็ไม่แรงใช่ไหม เอาระเบิดไปก่อน โอ้มันได้ตายเว้ย ปาระเบิดใส่ตัวเองตายครับผมแบบไม่โดนมัน เอามาใช้คิดทั้งเกมมันไม่ได้มันก็ต้อง โอ เอ มันก็ต้องมีปืน คู่ปรับคู่ใจเขาหน่อย โอ เอ ไงแหมรออะไรล่ะ โอ เอ ไงลูกพ่อ โอ เอ ธรรมดาเลยเพียวๆก็ต้องมี โอ เอ ดิ หัวแตก headshot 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 อุ้ยซองซอมบี้ เห็นไหม ใช้คิดกับ โอ เอ ก็เหมือนกันเนี่ย ปืนแยกคู่ ใช้ปืนแยกคู่บ้างคลิปนี้ จบแล้วมั้ง จบแล้ว นี่นะ ซ่อมปืนแป๊บหนึ่ง ก็คลิปนี้มาเล่นคิด เอส วี ให้แล้วนะ เป็นปืนแยกคู่ผม โอ เอ ผมซ่อมยังว่า โอ เอ ยังไม่ได้ซ่อม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันขอฝากไปเจอคลิปใหม่ครับผม บ๊ายบายครับผม คลิปหน้าจะมาเล่น ปืนนี้มั่งดีกว่า เนาะ มาเล่นคิดแล้ว มาเล่นให้ดูแล้ว ก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกัน บ๊ายบาย